สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bike World หนึ่งแหล่งรวมข้อมูลรีวิวและรายละเอียดเจาะลึกของรถจักรยานยนต์ รถยนต์รถถังและพาหนะต่างๆจากทั่วทุกมุมโลก หากคุณเป็นคนที่รักยานยนต์ทุกประเภท อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลใหม่ๆที่เราจะนำเสนอในทุกสัปดาห์ครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถจักรยานยนต์ขนาดเล็กที่เต็มไปด้วยความเร้าใจจากแบรนด์ยักษ์ใหญ่อย่างคาวาซากิกับรุ่นใหม่ล่าสุดที่เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือ Kawasaki Z หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Pro รถแนวมินิไบค์ที่หลายคนต่างรอคอยและให้ความสนใจ เพราะด้วยขนาดที่กระทัดรัดขับขี่สนุกคล่องตัว และยังมาพร้อมดีไซน์ที่ดุดันในสไตล์ Z ซีรีส์ทำให้รถรุ่นนี้ไม่ใช่แค่ของเล่น แต่เป็นพาหนะจริงจังที่ตอบโจทย์คนเมืองในยุคปัจจุบันได้เป็นอย่างดี คาวาซากิ Z หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Pro รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ยังคงสไตล์การออกแบบที่เน้นความดุดันแบบ Naked Bike ขนาดเล็กมีไฟหน้าแบบ Multi Reflector ที่ให้ความสว่างชัดเจนในทุกเส้นทาง เสริมความทันสมัยด้วยไฟท้ายแบบเลดช่วยเพิ่มความปลอดภัยและยังดูสปอร์ตมากขึ้นตัวรถออกแบบให้มีน้ำหนักเบาเพียงประมาณ หนึ่งร้อยสอง กิโลกรัมทำให้ควบคุมง่ายและเหมาะสำหรับผู้ขับขี่ทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะวัยรุ่นหรือผู้ที่ต้องการรถคันเล็กๆไว้ใช้งานในชีวิตประจำวัน ขุมพลังของ Kawasaki Z หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Pro ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี แบบ หนึ่ง สูบ สี่ จังหวะ เอส โอ เอช ซี ระบายความร้อนด้วยอากาศให้กำลังสูงสุดประมาณ เก้าจุดห้า แรงม้าที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาทีและแรงบิดสูงสุดที่ประมาณ เก้าจุดแปด นิวตันเมตรที่ หกพัน รอบต่อนาทีระบบเกียร์เป็นแบบธรรมดา สี่ สปีดที่ให้อารมณ์ความสปอร์ตสนุกทุกครั้งที่เปลี่ยนเกียร์ ระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงแบบหัวฉีด Fuel Injection ช่วยประหยัดน้ำมันและยังให้ความเสถียรในการขับขี่มากยิ่งขึ้น สำหรับช่วงล่างของ Z หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Pro รุ่นใหม่มาพร้อมโช้คหน้าแบบ Upside Down ขนาด สามสิบ มิลลิเมตรที่ให้การซับแรงกระแทกที่ดีเยี่ยม ทั้งยังช่วยเพิ่มความมั่นคงในการควบคุมรถ โช้คหลังเป็นแบบโมโนช็อคพร้อมสวิงอาร์มที่ออกแบบมาให้เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและถนนครุขระเบรกหน้าเป็นแบบดิสเบรกเดี่ยวขนาด สองร้อย มิลลิเมตรพร้อมคาลิปเปอร์สูบคู่ส่วนเบรกหลังเป็นดิสเบรกเช่นกันขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ มิลลิเมตรช่วยให้การหยุดรถเป็นไปอย่างมั่นใจในทุกสถานการณ์ ขนาดของตัวรถก็ถือว่าเหมาะสมกับคนไทย ตัวรถมีความยาวประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร และความสูง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิเมตร ความสูงจากพื้นถึงเบาะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยห้า มิลลิเมตร ถือว่าไม่สูงจนเกินไปสำหรับผู้ขับขี่ชาวไทย โดยเฉพาะผู้หญิงหรือวัยรุ่นที่เพิ่งเริ่มต้นขับขี่รถเกียร์ เบาะนั่งเป็นแบบตอนเดียวให้นั่งได้ทั้งผู้ขับและผู้ซ้อน ท่านั่งของรถรุ่นนี้ออกแบบให้กระชับและคล่องตัว ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการควบคุมรถขณะขับขี่ ดีไซน์โดยรวมของ Z หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Pro ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงไว้ซึ่งเสน่ห์ของรถในตระกูล Z ที่ดูทันสมัยเท่สไตล์สปอร์ต naked bike ไฟหน้าแบบเฉียงแนวตาเหี่ยวพร้อม fairing ด้านข้างที่ตัดลายคมชัดแบบ Z ซีรีส์ตัวถังออกแบบให้เพรียวลมช่วยลดแรงต้านอากาศสีสันที่วางจำหน่ายในปีนี้มีให้เลือกหลายเฉดเช่นสีเขียว lime green ที่เป็นเอกลักษณ์ประจำแบรนด์สีดำ metallic spark black ที่ดูดุดันหรือสีใหม่ที่เปิดตัวในปีนี้อย่างสีเทา matte graphite grey ที่ให้ความรู้สึกหรูหราและล้ำยุคมากยิ่งขึ้น ในด้านของอุปกรณ์อำนวยความสะดวกคาวาซากิ Z หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Pro ไม่ได้มีแค่หน้าตาเท่เท่านั้นแต่ยังให้ความคุ้มค่าด้วยเรือนไมล์แบบดิจิทัลที่แสดงข้อมูลครบครันไม่ว่าจะเป็นความเร็วรอบเครื่องยนต์ระยะทางและระดับน้ำมันเชื้อเพลิงรวมถึงไฟเตือนต่างๆเพื่อให้ผู้ขับขี่สามารถตรวจสอบสถานะของรถได้ง่ายง่ายเพียงแค่เหลือบตามอง อีกหนึ่งจุดเด่นของ Kawasaki Z หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Pro ปี สองพันยี่สิบห้า ก็คืออัตราการประหยัดน้ำมันที่สามารถทำได้มากกว่า ห้าสิบ กิโลเมตรต่อลิตรซึ่งถือว่าประหยัดมากเมื่อเทียบกับรถในกลุ่มเดียวกัน เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องใช้รถในชีวิตประจำวันและต้องการประหยัดค่าใช้จ่ายเรื่องน้ำมันในระยะยาว ในเรื่องขององค์การบำรุงรักษานั้น Z หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Pro ก็ยังถือว่าเป็นรถที่ดูแลง่ายไม่จุกจิกอะไหล่หาง่ายและมีศูนย์บริการของคาวาซากิอยู่ทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกรองอากาศหรือเปลี่ยนผ้าเบรกก็สามารถทำได้โดยไม่ยุ่งยากค่าใช้จ่ายในการดูแลต่อปีก็ไม่สูง จึงเหมาะสำหรับทั้งนักบิดมือใหม่ และคนที่อยากได้รถเล็กไว้ใช้งานสักคันในราคาย่อมเยา และที่หลายคนรอคอยก็คือเรื่องของราคานั่นเองครับคาวาซากิ Z หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Pro ปี สองพันยี่สิบห้า เปิดราคาจำหน่ายในประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท โดยอาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นของแต่ละดีลเลอร์ หรือค่าจดทะเบียนและประกันภัยในแต่ละพื้นที่ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่เข้าถึงได้ง่ายมากสำหรับรถที่ให้ความสปอร์ตครบเครื่องและมีคุณภาพในระดับแบรนด์ญี่ปุ่นแท้ นอกจากนั้นยังมีอุปกรณ์แต่งเสริมที่สามารถเพิ่มเติมได้ เช่นกันล้มท่อแต่งเบาะแต่งหรือแม้แต่ลายสติกเกอร์ที่สามารถเปลี่ยนสไตล์ของรถให้ตรงกับความชอบของผู้ใช้งาน ยิ่งไปกว่านั้นยังมีการจัดกิจกรรมและคลับผู้ใช้คาวาซากิ Z หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Pro ทั่วประเทศที่รวมตัวกันทำกิจกรรมขับขี่ท่องเที่ยวหรือแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับรถรุ่นนี้อีกด้วย เมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาดเช่น Honda Grom หรือ เอ็ม เอส เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้ว Kawasaki Z หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Pro ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม เพราะนอกจากดีไซน์ที่โดดเด่นแล้ว ยังมีfeeling การขับขี่ที่สนุกสมรรถนะที่เพียงพอสำหรับการใช้งานจริง และราคาที่จับต้องได้ง่ายเป็นรถที่เหมาะกับวัยรุ่นคนเมือง หรือแม้กระทั่งผู้ใหญ่ที่อยากได้รถเล็กๆไว้ขับเล่น หรือเดินทางใกล้ๆอย่างสบายใจ ทั้งหมดนี้ก็คือรายละเอียดของ Kawasaki Z หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Pro ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ทางช่อง Bike World หนึ่งนำมาฝากกันในวันนี้หากคุณชื่นชอบรถแนวมินิไบค์สไตล์สปอร์ตที่มีความคุ้มค่าขี่สนุกดูแลไม่ยากรุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาดครับ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Bike World หนึ่งเพื่อรับชมเนื้อหาใหม่ๆที่เราจะนำเสนอในเร็วๆนี้ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ